ฮัลโหลบ่สบายดีสวัสดีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ข่อยกาต้มไก่กินตอนเที่ยงหั่นนะเพราะว่าบ่มีแนวกินอึดอาหารหลายพี่น้องเอ้ยช่วงโควิดนี่กินแต่หน่อไม้นี่บ่ไหวนะ
กินแต่หน่อไม้
<laughs> เสาหน่อไม้เสามุกเพ่นแกงแรงต้มอยู่โอ้ยบ่ไหว <laughs> ก็เลยขาขาไก่แม่ไข่
ว่าเนื้อหัวแน่นอนเนาะ
กินขาขาไก่ไข่หั่นนะมันไข่ยังบ่ทันเบิดแล้วก็ขาแล้วก็เพราะว่าโทรนัดเอื้อยกับร้านมาว่ามีเวียงน้อยนึงแล้วก็เพิ่นก็บ่ฮู้หรอกว่าเวียงอีสังแต่ว่า
มันจะต้มไก่บ่
เออว่าสิมาต้มไก่สู่ไปกินซื่อๆหรอกบ่ได้มีหยังหลายนี่ก็สิเป็นลูกเอื้อยนี่ร้านนี่มาติมาติมาสบายดีกล่องนี่ติหาสิให้น้อยมาเอามาเอาไปเร็วเร็วเร็วร้านพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาหลินน้ำเพิ่นก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วเขาต้มไก่สู่กินนี่ปูย่าลุงป้าเพิ่นก็
ไปหลาน ไล่ในไม่มาไหนเวียง
มากินข้าวกินข้าวกินข้าวน้ำกันนะกินข้าวน้ำกัน
นี่ปูย่าเพิ่นกินข้าว
เอาแกกินข้าวน้ำกันนะเอาก็ต้มไก่
นี่กระต้มไก่พี่น้องเอ้ย
อืม
ผมก็ลูกก้อย
อืมครับอืมครับ
ตักกะแตน
ข้าวน้ำกัน
สับในหมัก
ต้มไก่เพิ่ม
กันนี่ล่ะ
กินเติงเลยละ
เออต้มไก่
ช่วยจนจะนั่นเลยล่ะ
ข่อยกินกับกับเอื้อยนี่แหละเพิ่นอิ่มแหละแต่ว่ายังปูยังยากับลูกยังบ่ทันอิ่มหั่นนะแต่ว่าบ่ทันได้บอกเพิ่นหรอกว่ามาโดยเหตุเพนเหตุ
ยังอยู่น้ำหมอ
เจ้าก็ไปหา
เพน เหตุผลไหนนี่เพิ่นก็กินอิ่มแล้วบ่เขาฮะ
สบายดีเนี่ยตี้
แล้ว
แซ่บแล้วบ่
สบายดี
นี่ก็สิเป็นเอื้อยพี่น้องเอ้ยโทรนัดเพิ่นมาว่า
ชื่อ
มาแน่
ชื่อช่องเพิ่นอย่างไรฝากหน่อยเดินขึ้นดิสเก็บชัน
ฝากสองแน่ซื้อสองแน่นะ
ส่องน้องสุดาสาวลาวพี่น้อง
เออซื้อสองเพิ่นนี่เพิ่นตั้งไม้ซื้อว่าสองสุดาสาวลาวพี่น้องเพิ่น
สาวลาว
สาวดาวอี
ซื้อ
สาว
จังสาวดาว
สาวลาวหั่นนะเออหั่นแหละแล้วก็คุณท่านมาแล้วข้อยก็เลยโทรมาว่ามาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยข้อยมีเบียงแห้งเพิ่นก็เลยคิดว่าผัวเพิ่นหันไปไถนาขาดให้ว่าซั่นสิตกกะว่าซั่นแล้วข้อยเลยว่ามาเดี๋ยวนี้นี่ถ้าบ่มาแล้วมันบ่ให้คิดว่าแล้วเพิ่นก็เลยมาพี่น้องแล้วก็เลยต้มไก่สู่
ลาว
เจ้าจีให้อีสั่ง
เพิ่นกิน สิให้บ่
อืม
บ่บอก
ผู้นี้ผู้นี้เหมือนรักอีพ่อเอานะ
แล้วก็สิเอาไปให้เพิ่นเลยเนาะไปไปปวนมาพี่มาถ่ายอยู่มาพี่
จูดดิไอ้เวียง
แต่ว่าอิ่มเหรออิ่มเหรอก็ได้นี่
หายแม่หายยา
เอาอัดประตู
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยนี่
นั่งอยู่นี่วะ
เออฮะกะเอื้อยเพิ่นก็มาฮอนแล้วฮู้บ่ว่าสิเอาอีสังให้
โอ้โหแล้วบทบทได้บอก
เออสมมุติว่าให้นี่มีแนวให้นี่ดีใจบ่
โอ้ดีใจแล้วดีใจแห้ง
เออดีใจแฮงแต่ยังบ่ทันฮู้ว่าสิไลอีหยังเนาะ
อืม เออยังบ่ทันหูแต่ว่ามี
เออ
เอ๊ะ
ของสิให้แล้วกันได้ยินว่าสิให้นะแต่ว่าบ่ฮู้จักก็ยังดีใจไว้ก่อนนะ
ดีใจบ่ซ้อมไหม กันนี่แหละ ที่เอิ้นมามื้อนี้ก็คือว่าพอลุงหันเพิ่นได้เห็นคลิปอยู่ทางเมืองนอกทางอเมริกาเพิ่นเพิ่นเห็นคลิปเพิ่นก็เลยว่าเอื้อยจะบ่ คือเพิ่นแชร์เขามาให้เบิ่งค่ะก็เลยเออแม่นแหละเอื้อยเพิ่นกำลังเฮ็ดช่องใหม่ชื่อช่องเพิ่นสุดาสาวลาวหั้นแหละเพิ่นก็เลยว่า อยากโอนเงินมาให้ซื้อนิดซื้อบัตรเติมเงินให้เฮ็ด YouTube ต่อไปนะเพิ่นอยากให้กำลังใจเด็กน้อยเพราะว่าเพิ่นเห็นแหละเพิ่นก็เลยว่าเอออยากสนับสนุนแหน่เพิ่นคือสิมีบัตรเติมเงินหั้นนะก็ได้เพิ่นก็ได้โอนมาให้จำนวนเงินล้านหนึ่งดีใจแฮงบ่เนี่ย
ดีใจแฮง <laughs> บอกอยู่บอกยังสิบ่ออกเลยนะความดีใจแฮงน่ะ
เออบ่ทันมีไผเคยโอนให้จักเทื่อบ่
บ่ได้ยินแต่เขาโอนมาให้น้องน้ำนะสาวน้ำนะก็ดีใจแทนเพิ่นแหละเนาะเพราะว่ามีคนโอนมาให้เพิ่นเนาะแต่ว่าข้อยสิบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีคนสิมีผู้ใหญ่ใจดีอะนะโอนมาให้หั้นนะ
อ่า ให้เนาะเคยเห็นแต่หมู่บ่แต่ยังบ่ทันถึงตัวเองเนาะ
เออ เออก็ เออ
เงินล้านหนึ่งนี่หลายแฮงไดสมมุติว่าเฮาไปตัดอ้อยจะว่าจักมื้อสิสิได้ล้านหนึ่งเนาะ
ได้ละ โอ้
แบบ
ห้าหกมื้อเป็นสิบมื้อพู้นบ่จักสำหรับผู้ใด
โอ้ยสิบมือก็บ่ได้ดอก
สิบมื้อก็บ่หลายเพราะว่า
เอออย่าเป็นเดือน
สมมุติว่าจะตัดนี่อ้อยนี่มื้อหนึ่งจะสิได้บ่ห้าสิบหมดมื้อ
คันตัดไว้อั่นจักไหลหรือบ่แล้วผู้ใดสะก็สิบ่ได้
บ่ได้ อืม แม่นแต่ว่าจากบ้านมาจากบ้านผัวจากมาหาบ้านข้อยนี่ไกลบ่มาฮะ
ก็บ่ไกลปานใดจะจะ
ประมาณสิบหลัก
ประมาณสิบหลักเนาะ
อืมก็นี่แหละก็ข้อยก็ไล่ไปเอาเงินมาแล้วอยู่เซโนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่เซโนหันไปมื้อนี้หันเพิ่นประกาศอยู่เซโนว่าให้ปิดร้านแล้วก็เครื่องขายของขายเพิ่นให้ปิดเบิดแล้วมื้อนี้หันแต่บ่ปิดก็คือธนาคารยังบ่ทันปิดพี่น้องเพิ่นบ่ได้ปิดธนาคาร
นั่นแหละ
แต่ว่าร้านขายเครื่องนี่ปิดไปเลยก็เลยบ่ได้ซื้อเพราะลุงว่าให้เอาเงินมาแล้วอั่นซื้อบัตรให้เอื้อยแหน่จักจักน้อยจักน้อยหนึ่งให้มันพอเลื่อนหั้นนะเออแล้วก็ซื้อเสื้อให้หลานชุดหนึ่งแต่ว่าเขาบ่ได้ซื้อเพราะลุงเอ้ยซื้อซื้อเอาซื้อแต่บัตรกับสิเอาเงินให้เอื้อยนี่แหละเพราะว่า แล้วจังสิให้เอื้อยเพิ่นไปซื้อให้ลูกเพิ่นเองเนาะลูกเพิ่นก็หลานข่อยแหละเดี๋ยวสิให้เพิ่นไปซื้อเอาเองหั้นนะก็เพิ่นก็ดีใจแฮงเดี๋ยวสิเอาเงินให้สิเอาตัวนี้ให้ก่อน นี่อันนั้นแรกนี่เป็นบัตรพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
เจ้าใบบัตรฮะ
บัตรนี่สิบใบ
ที่ใบจะได้จะเอาใบหนึ่ง
เออขอเอาใบหนึ่งบัตรนี่สิบใบเลย
เออ
สองสี่หกแปดเก้าแต่ว่าข่อยขอบัตรหนึ่ง
เออ
ข่อยเติมเงินมันฉุกเฉินแหละไปแล้วก็เลยเติม
ไล่ส่ำนี้ก็ดีใจแฮงแล้ว
เออดีใจแห้งบ่ว่าหัน
เออได้ดีใจแล้วส่ำนี้ก็ได้
เออดีใจแห้งเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นก็บ่ทันเคยไหลจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ทันเคยแบบว่าคือว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ทันเคยแบบว่าคนโอนเงินมาให้จักเทื่อสามารถสิหาเงินได้ล้านหนึ่งเออตื่นเต้นแฮงดีใจแฮงข้อยก็บ่ตีเพิ่นดอกเพิ่นก็ดีใจแฮงข้อยเพิ่นก็บ่จักสิว่าอ่านี่สิให้บัตรก่อนเด้อนี่สิบใบขอบคุณเพิ่นนะเด้อบัตรตัวนี้
ถามถามแล้วดูอันที่เอาไปเฮ็ดจะได้
สิเอาไปแนวใดบัตรเนี่ย
สิเอาไป เติมเฮ็ดคลิปลงเฮ็ด YouTube นะ
เออ ในสิบใบนี่มันสิบ่ไหลบ่จักซาวมื้อเนาะเพราะว่าสองมื้อต่อบัตรสิบ่สิบ่ไหลบ่เนาะ
ส่งมือมัด
เออ สองมื้อต่อบัตรนะถ้าสองมื้อต่อบัตรมันก็สิไหลอยู่หม้อง
ไหลอีดอก มันไหลรู้ใหญ่
ซาวพุ่นแหละสิปลายซาวพุ่นแหละพี่น้องเกือบอยากเป็นเดือนพุ่นแหละแล้วก็มอบบัตรให้แล้วพี่น้องส่วนหนึ่งบัตรเดี๋ยวสิเอาเงิน็ให้
ก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่โอนเงินมาให้ให้ซื้อบัตรเออซื้อเติมนิดนะก็ <laughs> ก็เพิ่นเอามาเอาเงินมาให้พี่เนาะเออผู้ใหญ่
แต่ยังบ่ได้เงินพอ
แต่เงินยังบ่ทันได้ไหลวะ
เออ แต่ว่าดีใจแฮงดีใจแฮง
บ่บ่เอาเป็นหยังวะ บ่เอาเป็นหยังวะเงินหั่นเอาแต่บัตรก็พอละ
ได้ส่ำนี้ก็ ดีใจเนาะแล้วแต่เนาะแล้วแต่สิให้หั้นนะ
เออแหละเดี๋ยวก็จะเอาเงินให้พี่น้องมาเท่าไรเงินฮะ
สิเว้าบ่ออกนะดีใจแฮงจักสิเว้าจั่งใด
นี่เงินพี่น้องว่าเงินล้านหนึ่งเข้ามาซื้ออันนี้นี่กะสิบซ้ายนี่กะไหลเก่า
เราเอาเพียงว่าพี่กูจะ
นี่อย่าสุหายหลังได้อย่าคอยอันนี้นี่
เออ
ถือถือให้มันเห็นนะแล้วก็จำนวนเงินนี่พี่น้องเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจำนวนเงินนี่เก้าแสนกีบกับบัตรนี่แสนหนึ่งพี่น้องแต่ว่าข้อยสิให้เจ้านี่เก้าแสนเจ้าสิให้เจ้านี่เก้าแสนเด้อเพราะว่าเจ้าสิให้พ่อหรือให้แม่ก็แล้วแต่เจ้าหั้นนะเด้อหรือว่าเจ้าสิให้คันเจ้าสิให้พ่อเจ้าก็ให้นำข่อยก็ได้พ่อก็สิโอนให้นี่เงินเก้าแสนอ่ะ
เออ เอาให้เพิ่นสามแสนเนาะ
ก็สิแล้วแต่เจ้าสิให้ไผหรือว่าสิใส่แนวใดหั้นนะแสน
อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปเด้อลูกเด้อ
สอง
สองสามสี่ห้าหก
เข้ามากะยะ
เจ็ดแปด
เก้าโอเค แล้วก็บัตรสิบใบขอบคุณเพิ่นแน่ขอบคุณเพิ่นอีกทีแน่พ่อลุงหันกันนี่แหละ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่โอนเงินมาให้ฝาก <laughs> เอิ้นมาให้น้องน้ำแล้วก็ให้น้องน้ำเอามาให้น้องสุดาหั้นล่ะก็ดีใจหลายดีใจแฮงแล้วก็ขอให้
พ่อลุงเพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเนาะพ่อลุงเนาะซื้อเออ
ผู้ใหญ่เออ ขอให้พ่อลูกเนาะพ่อลูกอยู่ดีมีแฮงนะที่ว่าเพิ่นโอนเงินมาให้ก็ขอให้เพิ่นหลายๆกว่านี้เนาะให้เพิ่นอยู่ดีแฮงสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้อง <laughs>
แบบดีใจบ่ฮู้ว่าสิว่าแนวใดเนาะ <laughs>
เออดีใจแฮงเนาะบ่จักสิเว้าแนวใดเว้าบ่ออกเว้าบ่ออกเลยเพราะว่าเพราะว่าข้อยก็บ่เคยได้เงินหลายปานนี้นะเพิ่นเอามาให้ก็ตกใจแหล้วเว้าก็บ่ออก
แต่ว่า ร้านนี่ข้อยบ่ทันได้ซื้อสูทให้พี่น้องเดี๋ยวให้แม่กับพ่อเพิ่นซื้อให้เองเด้อ
เออไปไป
ซื้อสูทให้นางสุดาแหน่จักสูทหนึ่งกับนางอันนี้นำนี่เพิ่น
เออ ข้อยสิไปซื้อชุดมาให้เพิ่นเนาะแม่น
นี่ก็ร้านคือกันเพิ่น ขอบขอบคุณพ่อลุงที่ซะน้อยขอบคุณเบิ่งขอบคุณเบิ่งเฮ็ดแนวใด
ขอบคุณแน่เลยนะนะไว้กันอยากไหลน่ะ
เฮ็ดเป็นบ่พาน้องเฮ็ดเบิ่งหั่นนกเบิ่งเฮ็ดแนวใด
นกไหมเฮ็ดเฮ็ดคือเจ้าอยู่
น้ำตี
นกตี้
หน้าน่ะนกนก
เฮ็ดเบิ่งหั่นขอบคุณเด้อติถ้าเพิ่นบ่ให้เงินได้เนี่ย
นก อืมนี่ไว้
ตึกเก่งเถอะเว้ยเออตึกเก่งเถอะเว้ย
นี่เอื้อยแน่นาสินกได้นกได้ไว้เขาบ่ให้เจ้ามาเถื่อใด
หันเอ้ยเนาะนาสนุกแล้วฮะ นุกไปนะ
นกนี่ไว้
นี่แหละพี่น้องเอ้ยร้านเพิ่นกับบ่ฮานบ่ฮานเพิ่นกับบ่เคยนี่ก็สิเป็น ลูกของเพิ่นอายุสามขวบแล้วพี่น้องเพิ่นก็มานำร้านเขาเองนี่แหละเพราะว่าลูกเอื้อยก็ข้อยก็ดีใจหลายพ่อลุงเอ้ยก็ต้องขอขอบคุณพ่อลุงเด้อที่โอนเงินมาให้ร้านได้กินขนมแหน่แล้วก็ให้เอื้อยเพิ่นบัตรเติมเงินหั้นนะ
แม่น
ให้แหละแล้วก็ข้อยก็เอาเงินมาแล้วก็โอนให้สาวคีบแล้วเด้อหนึ่งล้านแล้วก็สิไปให้น้องวิวอีกหนึ่งล้าน แล้วก็ให้ข้อยอีกข้อยก็ เอามาแล้วเงินข่อยทั้งเงินทั้งหมดข่อยก็และเอามาให้แล้วหั้นนะพี่น้อง ก็ต้องขอขอบคุณพ่อลุงอีกที่ที่เพิ่นคอย
อืมขอบขอบคุณขอบใจหลายเนาะ
ส่งเงินมาให้เพราะว่ารถเพิ่นก็ออกให้ผ่อนเพิ่นก็ทุกเดือนเพิ่นก็โอนมาให้ผ่อนหั้นนะก็สามารถเพิ่นให้ผ่อนหั้นแหละเพิ่นก็ มีน้ำมูกน้ำใจดีงามที่ส่งเงินมาให้น้องน้ำแล้วก็ให้น้องสุดามื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายหรอกก็ขอให้พ่อลุงหันอยู่ดีมีแรงแล้วก็สุขภาพแข็งแรงให้จะให้เขามาได้ส่ำนี้ก็ขอให้พ่อลุงหลายๆขึ้นไปเรื่อยๆเด้อให้ อายุมั่นขวัญยืนพ่อลุงเอ้ยกะคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละกะจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะพี่น้องสบายดี
สบายดี
โอเคฝากติดตามน้องสุดาในเด้อ ทั้ง สองน้องสุดาโอเคบ๊ายบาย